มาครับ armz777 ครับผม อยู่กันในเกม Ragnarok Classic ดูคลาสสิกจริงเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test อ้าว มา test damage ของ บวก9หมวกกระรอก กับ บวก12หมวกกระรอกกัน ว่าจะต่างกันยังไงนะ ก็ใช้เป็นเซตนี้เลย ที่แท้นะฮะ ตอนนี้คี status ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะยิงแบบใช้ ลูกปืนเงินยิงนะไข่ใบแรกนะ มา เดี๋ยวโหมีคนไอ้นี่เยอะเหลือเกิน มาเดี๋ยวเรา buff ก่อน อันนี้เต็มข้อ จะได้รู้กัน อ๋อ buff เสร็จปุ๊บ AB ด้วยนะ AB ออยวัน แล้วก็แน่นอน Rich Coin หมดแล้วเนาะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเทสกันนะใบที่ ใบนี้มัน ท่าอะไร ไม่แน่ใจ ยิงเลยครับ ดอกละ 43,000 ของบวก9นะ43,000 43,000 ติด ไอ้นี่ ติดฮอกอาย 43,000 ติดฮอกอายอุ้ยไข่แตกเลยว่ะ โอเค 37,000 43,000 นะติดฮอกอาย ต่อไปเดี๋ยวเรามาลอง บวก12กัน ทันไหมบวก12ทันไหม บวก12ทันนะใส่ไปแล้วนะ ยิง 47,000 56,000 บวกฮอกอาย 42,000 ยิงทำมันโอ้ 60,000 อ๋อ 66,000 นี่คือติดไอ เอฟเฟกของ บวก12แมวเอ้ยบวก12ก็ลอกแมวมาเขือเลยขอโทษ อ่ะอันนี้ไม่ติด เอามาเร็วหมด เหลือ10,000 เดียว <laughs> โอเค เอามาเร็วอีกรอบนึงครับ ไป ชัดเจนนะฮะติด เอฟเฟกต์ด้วย 65,000 บวก9 43,000 65,000 43,000 โอ้ เอาเรื่องครับผม โอเคครับ การเล่นเกมคือการลงทุนนะครับ ใครสนใจบอกกันได้บายครับผม